สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลเนชั่นลีกกลุ่ม เอ นะครับเป็นการพบกันระหว่างเดนมาร์กเจอโครเอเชียนะครับวันนี้โครเอเชียได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับกลุ่มนี้เดนมาร์กเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับสี่นัดที่ผ่านมาชนะสามแล้วก็แพ้หนึ่งมีอยู่เก้าแต้มส่วนโครเอเชียนะครับสี่นัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มดังนั้นวันนี้โครเอเชียถ้าเกิดชนะก็จะแซงเดนมาร์กขึ้นไปเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับดูจากฟอร์มโดยรวมวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับโครเอเชียนั้น จัดทัพใหญ่เลยนะครับวันนี้สภาพทีมมีลูก้าโมดริชมีมาเซโลโบรเซวิชนะครับมีมาริโอปาลาซิต มีอังเดรคามาลิตแล้วก็มี มิดลอฟออซิตนะครับเล่นเป็นสามตัวรุกในขณะที่เดนมาร์กเองนะครับวันนี้ไม่มียูซุปโปเซนโรเบิร์ตสคอฟคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับแล้วก็โยนัสวิน ที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับพวกมาตินเบสเวตเอมิลฮอยเบิร์กนะครับอันเดรสคริสเตียนเซนนะครับคริสเตียนอิเล็กเซนนะครับวันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดไม้โครเอเชียเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า ลบน้ำผมว่าคู่นี้เป็นบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้านะครับแล้วก็หน้าเสมอมีความเป็นไปได้มากสุดดังนั้นกับแฮนดิแคปที่เปิดมาแบบนี้ เชียร์เดนมาร์กนะครับผมเชื่อว่าเดนมาร์กมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มกับโครเอเชียไม่น้อยเลยนะครับคู่นี้เชียร์เดนมาร์กนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ